เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องโมน้องพัดน้องบิวนะครับเพราะว่าน้องทั้ง3คนเนี่ยติดใจในกีฬารักบี้จากโรงเรียนเก่าและก็ตามมาเรียนกับผอ.ที่สาธิตราชภัฏสารคามนะเอาน้องพัดครับทำไมเราถึงชอบและรักในกีฬารักบี้ครับ
เพราะว่ามันสนุกค่ะแล้วเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ
สนุกสนุกแล้ว
ค่ะ
มันทำให้ร่างกายเราพัฒนามากน้อยแค่ไหนลูก
ใช่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่าต้องวิ่งไปดึงแท็กอะไรแบบวิ่งหนีคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วน้องโมแล้วลูกน้องโมมาเล่นกีฬารักบี้ได้นานแค่ไหนแล้วลูก
ประมาณปีหนึ่ง
1 ปีแล้ว
ไม่ถึงมั้งคะไม่ถึงค่ะ
3-4 เดือน
ค่ะ
หลงไหลในอะไรกีฬารักบี้ลูกมันมีเสน่ห์ยังไงกีฬารักบี้เนี่ยลูก
คือมันได้เหมือนได้กระชับมิตรเพื่อนต่างโรงเรียนด้วยค่ะ
เป็นการสร้างสัมพันธ์
ค่ะ
นะเพื่อนระหว่างโรงเรียนนะครับแล้วในอนาคตเราตั้งเป้ากับการเล่นกีฬารักบี้ของเราไงลูก
อยากลองเล่นทีมชาติดูค่ะ
อยากติดทีมชาตินะ มีความหวังแล้วก็ต้องไปให้ถึงนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องบิวลูกน้องบิวครับ น้องบิวสาวสวยแห่งสารคาม <laughs> น้องบิวพูดถึงกีฬารักบี้หน่อยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เพื่อนๆเราเนี่ยมาเล่นมากน้อยแค่ไหนลูก
ก็มากอยู่ค่ะมาก
มีหลายคนเลย
ใช่
ทำไมเราถึงมาเล่นกีฬารักบี้ลูก
รู้สึกว่ามันสนุกได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับผอ.ท่านได้สอนอะไรหนูบ้างในกีฬารักบี้เนี่ยทำให้หนูรักในกีฬารักบี้ลูก
ได้สอน แบบออกกำลังกายเหมือน
สอนหลายอย่างเนาะ
ใช่
เราจนทำให้หนูรักในกีฬารักบี้
ค่ะ
อนาคตเล่นกีฬารักบี้อยากไปถึงไหนลูก
อยากไปถึงทีมชาติค่ะ
อยากไปถึงทีมชาติเพราะฉะนั้นทั้ง3คนนี้คุณผู้ชมครับมีเป้าหมายอยากไปถึงทีมชาตินะครับนี่แหละครับต้นกล้ารากหญ้าของกีฬารักบี้นะครับในอนาคตทั้ง3คนนะครับรวมไปถึงเด็กๆในภาคอีสานจะเป็นรากฐานที่สำคัญของสมาคมกีฬารักบี้แห่งประเทศไทยในการพัฒนาต่อยอดไปสู่ในระดับทีมชาติและแข่งขันกับระดับ ซีเกมเอเชียนเกม หรือว่าในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ
ครับ มีอย่างนี้ สองคนนะครับรูปร่างดีมากครับวิ่งเร็วด้วยนะครับ
พอครับ
อันนี้อยู่ม.1และนี่อยู่ม.2ครับ
ครับ เอามาลูกมา เอามายืนข้างๆมา มา
โอเค นะครับ มีม.1ม.1เข้ามาลูกตรงกลาง ตรงกลางโอเค นะครับ
ได้
มีม.1 2คนแล้วก็ม.2 1คนรูปร่างดีมากครับแล้วก็วิ่งเร็วด้วยคิดว่าเราสามารถที่จะปั้นให้ไปสู่ ประดับทีมชาติได้ในอนาคตข้างหน้าครับ
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อข้าวค่ะ
น้องข้าวอ๋อน้องข้าว เล่าถึงประสบการณ์ที่เราเล่นกีฬารักบี้มาหน่อยเราเล่นมากี่ปีแล้วลูก
เพิ่งมาเล่นบอกเลย
หนูเพิ่งได้มาเล่นค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยรู้จักกีฬารักบี้มาก่อนเลยหนูเพิ่งมารู้จักช่วงที่ว่าเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ค่ะ
อ๋อคือเข้ามาเรียนที่นี่ถึงได้รู้จัก
ค่ะ
ครับช่วงซัมเมอร์
แสดง อ๋อแสดงว่าแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ผอ.เห็นบอกว่ามีแววเลยนะ
ใช่มีแววเขาเป็นนักกีฬา
มีแวว พอเป็นนักกีฬาเก่าด้วยเมื่อก่อนเล่นอะไรมาลูก
ครับโครงสร้างดี
เล่นตะกร้อค่ะ
ตะกร้อโอ้แล้วตะกร้อกับรักบี้มันต่างกันไหม
ต่างกันค่ะ
อืม
แบบ ทั้งกติกาการเล่นแล้วก็ขนาดของลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหนูคิดว่า ระหว่างเล่นตะกร้อกับกีฬารักบี้เนี่ยหนูจะเอาดีทางไหนลูก
หนูว่า รักบี้ค่ะ
อ้าวเอาดีทางด้านรักบี้นะเอาแล้วอีกคนนึงลูกชื่ออะไรครับ
บอกชื่อ
บอกชื่อเลยลูก
ชื่อปันปันค่ะ
หนูชื่อปันปัน
ปันปัน ครับเพิ่งมาเรียนม.1
อ๋อ
เหมือนกัน
เพิ่งมาเรียนม.1 เหมือนกันใช่ไหมน้องปันปัน
เดี๋ยวก็จะพัฒนาไปครับ
น้องปันปัน จะต้องมีการเริ่มพัฒนารักบี้ใช่ไหมลูก
ครับครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้หนูรู้จักกีฬารักบี้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่รู้จักเลยเดี๋ยวอีกหน่อยท่านผอ.ก็จะ ทำการฝึกสอนให้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มสนใจไหมลูกกีฬารักบี้เริ่มสนใจไหม
สนใจอยู่นิดหน่อยค่ะ
สนใจด้วย
เป็นนุ่มม.2คนนี้วิ่งเร็ว
ครับ โอเคน้องชื่อน้องอะไรนะครับลูก
ชื่อเปียโนค่ะ
น้องเปียโน น้องเปียโนนี่เล่นรักบี้ได้กี่เดือนแล้วพี่
เพิ่งได้ไม่นานค่ะ ประมาณเปิดเทอมนี่แหละค่ะผอ.ก็ชวนเล่นค่ะ
อ๋อผอ.ชวนเล่นเลยแล้ว
เห็นมีแวว
เล่นแล้วชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบเลย อนาคตถ้าผอ.ดันไปสู่ทีมชาติเนี่ยหนูพร้อมไหม พร้อมนะ
ค่ะ
<laughs> มั่นใจลูกมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
<laughs> แล้วได้บอกพ่อแม่ไหมลูกว่าเรามาเล่นกีฬารักบี้
บอกค่ะ
พ่อแม่เขาสนับสนุนไหม
สนับสนุนค่ะ
อ๋อสนับสนุนเต็มที่นะครับโอ้สุดยอดครับนี่ครับนักกีฬาทั้งหมดนะครับของ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับซึ่งนักกีฬาทั้งหมดเหล่านี้นะครับผอ.พร้อมผลักดันนะครับให้ไปสู่ในระดับทีมชาติก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่จะเป็นรากฐานที่สำคัญของสมาคมกีฬารักบี้แห่งประเทศไทยพัฒนาต่อยอดไปสู่อนาคตในระดับทีมชาตินะครับเพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนและนี่ก็คือทั้งหมดของการพัฒนารักบี้ในระดับรากหญ้าของโรงเรียนมหาวิทยาลัยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสวัสดีครับ
สาธิต มาเรียน สวัสดีครับ
โบกมือหน่อยเร็ว